นิตาอิโอ พรุ่งนี้เราคงต้องขอให้เธอตาย
เอ๊ะ
ไพ่ตายเพื่อกำจัดเซปเทนทริออนพรุ่งนี้ลูก คนที่เหมาะแก่การเป็นร่างสถิตมากที่สุด มีแต่เธอเท่านั้น ซึ่งไม่มีโอกาสรอดชีวิตเลย
ถ้าหากฉันยอมสละตัวเอง ไม่นะ ทุกๆคนจะรอดใช่ไหมคะ
ใช่ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะส่งคนมารับ วันนี้พักให้เต็มที่เถอะนะ
Six Day
เออเออเออ
ฉันลองทำอาหารเช้ามาให้นะ
ทำไมเอ้ยไม่ใช่นายออกไปข้างนอกเหรอ
ไหนๆก็มาแล้วฉันเลยอยากเรียนรู้หลายๆอย่างเกี่ยวกับมนุษย์นะ
เดี๋ยว
เป็นเซปเทนทริออนจริงๆเหรอเนี่ย
อ้าวเชิญเลยทานตามสบายนะ
เออคือ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ่ะอร่อยจัง
คุณนิตะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
อ๋อ
อืม อืมอร่อยอ่ะอ๋อซาบไปถึงหัวใจเลยอ่ะ
ฉันเองก็ทำอาหารเป็นนะแต่แบบนี้ทำไม่ได้แน่
อย่าคิดมากเลยคุณนิตะหมอนี่จะต้องผสมอะไรบางอย่างลงไปแน่
เอออืม
วิจารณ์รุนแรงจังเลยนะ
แต่ว่าอร่อยจริงๆนะเนี่ย
ตกลงนายใส่อะไรลงไปอ่ะ อ๋อ
แบบว่าเป็นมื้อเช้าที่สนุกดีนะ
เอ๊ะ อืม
ฉันว่าเอาไปแบ่งให้ทุกคนกินกันเถอะแค่อย่าบอกก็พอว่าอาคอเป็นคนทำน่ะ
เรื่องนั้นน่าเสียดายจังเลย
ช่วยไม่ได้นี่นะไม่งั้นนายโดนจับไปเป็นหนูทดลองแน่แน่
แบบนั้นก็น่ากลัวนะ
คุณนิตะ เหลืออีก2 วันแค่พยายามอีก2 วันการต่อสู้ก็จบแล้ว
อืม
พวกเราต้องรอดนะ ถ้ารอดไปได้จะต้องมีความหวังแน่
อืม ขอบคุณจ้ะ มาสู้ด้วยกันนะ
อะไรนะชวนกันรอดแค่สองคนฉันก็สู้เหมือนกันนะ
เอาคอเหรอ ฉันไม่มีเรื่องจะคุยกลับไป
ฉันอุตส่าห์มาหาทั้งทีนะ
มาตอนนี้แล้วจะได้อะไร
ยามาโตะ อีกไม่นานมิซาก็จะมาแล้ว ใช้วิธีนั้นมันจะดีแน่เหรอ
เรื่องการอัญเชิญลูกน่ะเหรอ
หมายถึงนิตะอิโอะต่างหากแล้ว ร่างกายที่แสนอ่อนแอของมนุษย์เป็นร่างสถิตของเทพปีศาจไม่ได้หรอก เธอจะตายเอานะ
แค่ทนให้จบภารกิจก็พอ แต่ว่า ไม่คิดเลยว่าแกจะสนใจเรื่องของคนอื่นด้วย น่าแปลกนะ
นั่นน่ะสิ น่าแปลกจริงๆที่ฉันมีความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา
วางแผนอะไรอยู่ล่ะ
เปล่านี่ เพียงแต่ถ้าพวกเขาเศร้าฉันจะพลอยทุกข์ไปด้วยนะ
พวกเขาเหรอ
ฮิบิกิ เขาแตกต่างกับนายนะ ฉันว่าเขายอมรับเรื่องการตายของเพื่อนไม่ได้หรอก
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีความหมายหรอก
น่าเศร้าจังนะ
งั้นเชิญแกทุกข์ไปคนเดียวเถอะ ตลอดกาลเลย
คนเดียวเหรอ
ถ้าทิ้งความรู้สึกไปซะก็จะไม่ทุกข์อีก
เหมือนอย่างนายนะเหรอ
อย่าพูดมากนะ
ถ้าหากทำอย่างนั้นแล้วฉันจะเป็นยังไงต่อไปนะ
ไม่รู้ถ้าตัดสินใจเองไม่ได้ก็โยนทุกอย่างมาให้ฉันจัดการ แค่นั้นก็พอ
ได้เวลาแล้วครับ
ค่ะ
มาแล้วสินะ คราวนี้เป็นตัวแบบไหนล่ะ
มิซาสัญญาณรุนแรงขึ้นแล้วอ่ะ
จะปรากฏตัวที่โตเกียวค่ะ
ที่นี่เลยเหรอ
เดจิคุณนิตาล่ะ
เอ๊ะเธอไม่ได้อยู่กับพี่พิกิหรอกเหรอฮะ
เปล่า
เซปเทนทริออน มิซานะจะบุกโจมตีเขตอาคมของโตเกียวโดยตรง
หรือว่าจะเป็นพวกมีพลังแปลกประหลาดอีกอะ
และจุดเด่นของบ้านล่ะ เพิ่มจำนวนเป็นอนันต์เอ๊ะอนันต์เหรอ เมื่อปรากฏตัว มันจะแบ่งตัวไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ นี่แล้วแบบนั้นจะจัดการได้ยังไงเล่า
จัดการไปเรื่อยๆไม่รู้จบ
ทำได้ที่ไหนกันเล่า
ไม่ต้องลนลาน เราสามารถคาดเดาการโจมตีของมิซาได้ จะไม่มีการเปลี่ยนแผน
แผนเหรอ
แผนอะไรฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
พวกเธอไม่จำเป็นต้องรู้
ยามาโตะไหนเอาคุณนิตาไปไว้ที่ไหน
คอยดูอยู่เฉยๆเถอะ
ทางนี้เตรียมตัวพร้อมแล้ว
คุณนิตะ
ความดันการเต้นของหัวใจ ค่าพลังเวททุกอย่างปกติ น่าตกใจมาก เธอนี่เหมาะที่จะเป็นร่างสถิตของลูกจริงๆ เหมือนเกิดมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะ ถึงปลอบใจไปก็ไม่มีประโยชน์สินะ ค่ะ งั้นฉันจะไม่ปลอบ จากสถานการณ์ นี่คือแผนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จที่สุด เราเหลือเพียงแค่วิธีนี้เท่านั้น ยอมตายเพื่อทุกคนเถอะนะ เพื่อทุกคนเหรอ ใช่ ค่ะ
แบบนั้นก็แปลว่า
ใช้เธอเป็นเครื่องสังเวยนะสิ
ถูกแล้ว
อะไรกัน
แต่เธอจะไม่เป็นไรเหมือนตอนพวกเราใช่ไหม
การเป็นร่างสถิตก็คือการถวายร่างให้แก่ปีศาจไม่มีอะไรประกันว่าจะรอด
ฮะ
แล้วทำแบบนั้นได้ยังไงอะ
คุณนิตา
นี่เธอน่ะยังจะทำบัวเก้งอยู่อีกเหรอเลิกคิดแล้วก็ลงมาจากเครื่องนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
พวกเราจะออกไปสู้เดี๋ยวนี้แหละมันจะแบ่งตัวเป็นอนันต์หรือยังไงก็เถอะแค่จัดการได้ก็จบนะ
นั่นสิ
ไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ
ยามาโตะสั่งหยุดแผนนั้นเดี๋ยวนี้เลย ฉันจะไปเอง
ไม่มีประโยชน์ศัตรูคือเซปเทนทริออนที่แบ่งตัวเป็นอนันต์ไม่ว่าเบียโกของนายหรือเซอร์เบรัสของฉันต่างก็มีพลังจำกัดทั้งนั้น
ถ้างั้นก็หาวิธีอื่นสิ
ขืนมัวทำแบบนั้นมิซาก็คงปกคลุมทั้งโลกและทุกคนก็จะตายกันหมด
สัญญาการปรากฏรุนแรงขึ้น
มิซาจะปรากฏตัวที่อิเคบุคุโระ
เริ่มปฏิบัติการ อัญเชิญลูกได้เลย
ไม่นะ
เริ่มทำการอัญเชิญลุก
พลังเวทเสริมจากชีพจรมังกรคงที่
ลุกออกมาแล้วครับ
คุณนิตา
รีบไปหน้ายามสิ้นชีพของเพื่อนคุณมาแล้วค่ะ
งา ฮิบิเกะ
ลุกเข้าสถิตในร่างนิตาอิโอะแล้วค่ะ
เจ็บ เจ็บนะ
นิตาอิโอะจิตใจจะพังทลายในอีก160วินาที
พอทีเถอะหยุดแค่นี้เถอะ อะไรเล่า
เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องที่โหดร้ายแต่เราจะถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว ขอร้องล่ะ ช่วยอยู่เฉยๆทีเถอะนะ
นิตาอิโอะจิตใจจะพังทลายในอีก130วินาที
เดินเครื่องอุปกรณ์ควบคุมลุก
เริ่มเชื่อมต่ออุปกรณ์ควบคุมลุก เชื่อมต่อเข้ากับจิตของผบ.เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอาแล้วนะ ลูกเอ๋ย ปลดปล่อยพลังแห่งชีพจรมังกรซะ
นั่นอะไรน่ะ
ร่างเวลาสำแดงพลังของชีพจรมังกรญี่ปุ่น มังกรแห่งชีพจรมังกรชักโค ไพ่ตายที่ถูกเก็บไว้เพื่อรับมือกับมิซาไงล่ะ
จิตใจของนิตาอิโอจะพังทลายในอีก60วินาที
ยังอีกนาน มังกรเอ๋ยจงกัดกินทุกอย่างให้หมด
ความเร็วในการแบ่งตัวของมิซาจะเพิ่มขึ้นถึงขีดสุดและกลืนกินจักรวาลของเราจนหมด ตอนนี้เราไม่มีวิธีในการกักเก็บมันแบบรูปธรรม จึงทำได้แค่ให้ชะโคที่เชื่อมต่อกับจักรวาลอื่นกินและส่งมันไปมิติอื่นลุกกับนิตาอิโอคือจุดเชื่อมต่อเดียวของชะโคเปลี่ยนไม่ได้ทำซ้ำไม่ได้
จิตใจจะพังทลายในอีก 30วินาที
ใช้แล้วทิ้งอย่างเดียว
คุณนิตะ ฮะ
จิตใจจะพังทลายในอีก10วินาที
จบกันที
มิสาหายไปแล้วแผนการสำเร็จค่ะ
เฉพาะตอนนี้นะ
นิตาอิโอจิตใจพังทลาย ยืนยันการพังทลายของตัวตน
ไม่จริง นิตะจัง
หน่อยผู้แกนี่
นิตะ ทำได้ดีมาก
คุณนิตะ
คุณเสกคุงเป็นยังไงบ้าง
คุณนิตะล่ะ
ไม่มีสัญญาณชีพของนิตาอิโอเลยลุกเข้ายึดครองร่างโดยสมบูรณ์แล้วครับ
คุณเสกคุง ตอนนี้เธอน่ะ
โกหก
ฮิบิกิ เจ้านั่นคือลูกนะ ฆ่ามันซะ
ปลดพันธนาการข้าแล้วเหรอเจ้าพวกน่ารังเกียจ เป็นแค่มนุษย์อ่อนแอแท้ๆแต่ทำได้แสบสันนัก เจ้าพวกเลือดเนื้อตระกูลโคสุอิน
เราเพิ่งเผชิญหน้ากันโดยตรงครั้งแรกนะ ลูกทีข้าหัดเอ๋ย
ไม่เพียงแค่จองจำเทพยังเอามาใช้เป็นเครื่องมือของตนเสียอีก พวกเจ้านี่บาปหนาจริงๆ
ก็แล้วยังไงล่ะ จากนี้ไปมนุษย์ที่ถูกเลือกจะไม่ต้องการเทพอีกแล้ว เอาล่ะ ขอโทษทีนะเพิ่งตื่นแท้ๆแต่ด้วยร่างกายที่บอบบางแบบนั้นแกคงอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นานนักหรอกคงแค่ไม่กี่นาทีอย่าขัดขืนดีกว่าจะได้ตายสบายๆ
แค่ไม่กี่นาทีก็เกินพอข้าจะสอนให้รู้ว่าผู้ที่ลบหลู่เทพจะมีชะตาเช่นไร
คุณนิตะ
ลุกกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ค่ะ
โกรธแล้วเหรอแต่ก็ไม่แปลกมั้ง
ฮิบิกิได้ยินใช่ไหมนายต้องเป็นคนจัดการลูกเอง
หยุดได้แล้วยามาโตะ
ชิจิมะ ฉันจำไม่ได้เลยนะว่าอนุญาตให้นายเข้ามาที่นี่นะ
นั่นคุณนิตะไม่ใช่เหรอ พูดอะไรออกมานะ
คนที่ช่วยอะไรไม่ได้นะหุบปากเถอะ
ช่วยอะไรไม่ได้ไม่ผิดขนาดนั้นเลยเหรอ นายจะอวดเบ่งไปถึงไหนกันนะฮะ
นิตะจังบอกว่าโอเคงั้นเหรอ ไม่ได้บอกเลยสิ เด็กคนนั้นขี้ใจอ่อนพวกคุณเลยกดดันเธอสินะ
เราได้รับคำยินยอมแล้ว หนังสือสัญญาก็มีนะ
นี่พวกคุณ
มนุษย์เขาทำกันแบบนี้เหรอ คุณมาโคโตะ คุณให้เด็กผู้หญิงทำแบบนั้นได้ยังไงกันนะฮะ
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว เพื่อให้การใหญ่สำเร็จต้องทิ้งความรู้สึกส่วนตัวไปสิ
ใครควรรอดชีวิตใครควรตายพวกคุณเป็นคนกำหนดทั้งนั้น สุดท้ายพวกคุณก็คิดถึงแต่ทางรอดของตัวเองอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ
เงียบสักทีชิจิมะ
เฮ้ย โหนวกหูหน้าแกมันไม่ใช่คน เฮ้ย เงะ บ้าเอ้ยทำไม ต้องเป็นคุณนิตาด้วยล่ะ เธอฝืนใจทำในสิ่งที่ตัวเองกลัวที่สุดมาตลอดเลยนะ พูดแต่ว่าพยายามฝืนทนมาตลอด แล้วทำไมคนแบบเธอถึงต้องถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยด้วยล่ะ
ลุกใกล้เข้ามาแล้ว
คุณนิตา
โฮซึอินเอ๋ยจงรับรู้ซะว่าการทำให้เทพอับอายเพียงเพื่อให้ตนเองรอดชีวิตเป็นบาปที่หนักเพียงใด
คุณนิตา หยุดสักทีเถอะ
ฮะ เป็นปีศาจที่ดี ท่าทางเจ้าจะเป็นนักเวทฝีมือดีในหมู่มนุษย์นะ
นั่นไม่ใช่คุณนิตาจริงๆเหรอ ขอร้องละคือคุณนิตามาเถอะนะ
ทำไม่ได้หรอก จิตของนางผู้นี้กลับสู่ความว่างเปล่าแล้วอีกไม่นานกายหยาบก็จะสลายไป
เพราะเธอยอมให้นายเข้าไปสถิตเหรอ
ถูกต้อง บางทีนางอาจจะถูกกล่อมก็ได้ แต่สุดท้ายแล้วนางก็เลือกที่จะถวายชีวิตให้แก่ข้าด้วยตนเอง
เลือกเหรอ คุณนิตานะ
ข้าได้ยินเสียงกรีดร้องอย่างสิ้นหวังในตอนท้าย ช่างเป็นเด็กที่จิตใจอ่อนแอนะ อีกไม่นานทั้งข้าและกายนี้จะเสื่อมสลายรวมทั้งโลกใบนี้ด้วย ท่ามกลางความสิ้นหวังเช่นนี้ เจ้าจะทำอะไรได้บ้างล่ะ
ฮะ ยามาโตะ
มัวลังเลอะไรอยู่นะ ฮิบิกิ ฉันอุตส่าห์รอดูความเด็ดขาดของนายนะเสียดายจริงๆบาน
เอ๊ะ
ฆ่ามันซะ
ไม่ได้นะยามาโตะซูซา อย่านะ เมียโกะ คุณนิตา
ฮิบิกินี่แก
ห้ามทำร้ายคุณนิตาเชียวนะ
นิตาอิโอะน่ะตายแล้ว เลิกคิดอ่อนหัดสักที
ยังไงฉันก็จะปกป้องเธอเพราะฉันสัญญาไว้แบบนั้น
พวกมนุษย์นี่ไม่ว่ายุคสมัยใดก็โง่เขลา กายนี้คงถึงขีดจำกัดแล้วสินะ ผู้นำตระกูลโฮซึอินเจ้าต้องเป็นผู้รับโทษทัน
เฮ้ย
ฮิบิกิ ฮิบิกินี่นาย
มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
พลังเวทของชีพจรมังกรเพิ่มขึ้นครับ
ผบ.เหรอ
ไม่ใช่ค่ะคุณเซฮิบิกิค่ะ
ว่าไงนะ
ฮิบิกิ
อย่างนั้นเหรอเป็นอย่างนี้เองเหรอ ชักโค มังกรเลือกฮิบิกิอย่างนั้นเหรอ น่าสนุกนี่
ตกใจเลยฮะ ไม่นึกเลยจริงๆว่าเขาจะมีคุณสมบัติระดับเดียวกับยามาโตะ
นึกแล้วว่านายคือคนที่แบกรับชะตากรรมเดียวกับฉันคนที่จะเป็นผู้ชี้นำของโลก ฮิบิกิ จับมือของฉันไว้สิ
เคยบอกแล้วไง ว่าฉันจะใช้พลังของฉันเพื่อปกป้องทุกๆคน
พลังเวทเสริมจากชีพจรมังกรยังเพิ่มขึ้นอีก
แย่แล้ว แบบนี้ก็ทนไม่ไหวแน่ หยุดกระแสพลังจากชีพจรมังกร
ควบคุมไม่ได้ครับแล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะ
อย่ามาขวางทางข้า
คุณนิตา
ข้าบอกว่าเปล่าประโยชน์ไม่ว่าเจ้าจะดิ้นรนเพียงใดก็ตาม
ไม่เปล่าประโยชน์หรอก ฉันไม่ยอมให้เปล่าประโยชน์หรอก ในเมื่อเด็กผู้หญิงที่ชื่อนิตาโอยังอยู่ตรงนี้ คุณนิตาไม่ได้หายไปไหน เรื่องนั้นฉันรู้ดี เพราะเธอยังอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ใช่หรือไงกัน คุณนิตะ อย่าคิดตายอย่าไปเลือกหนทางแบบนั้นเลยนะ
ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันต้องทำ มันเป็นเรื่องที่ฉันจำเป็นต้องทำมันช่วยไม่ได้นี่
แต่ว่าเรื่องตายน่ะทางเลือกแบบนั้นฉันไม่ยอมรับหรอก
ก็ฉัน ไม่ได้เข้มแข็งเหมือนทุกคนนี่ ฉันทนไม่ไหวแล้ว การแกล้งทำเป็นไม่รับรู้อะไร มันทรมานนะ ในโลกที่ไม่มีทั้งคุณแม่และคุณพ่อแบบนี้ฉันควรจะทำยังไง พยายามยังไงก็ไม่ไหวหรอกฉันน่ะอยู่อย่างเข้มแข็งเหมือนทุกคนไม่ได้หรอก
อ่อนแอก็ได้นี่ ทุกคนต่างก็อ่อนแอ เพราะอย่างนั้นถึงต้องพึ่งพากันใช้ชีวิตแบบช่วยเหลือกันไง ต่างฝ่ายต่างต้องการซึ่งกันและกัน ฉันด้วยเพราะมีคุณนิตะและทุกๆคน ฉันถึงได้มีชีวิตรอดมาได้
ไม่จริง ฮิบิกิคุงน่ะเธอน่ะเข้มแข็งจะตายเธอไม่ต้องการคนอย่างฉันหรอก ถึงแม้ว่าจะไม่มีฉัน
แต่ฉันไม่อยากแยกจากกับเธอนี่ เพราะฉะนั้น ฉันจะช่วยเธอ มีชีวิตต่อไปด้วยกันเถอะ อีโอ
ฮิบิกิคุง นี่ฉัน อยู่ต่อไปได้จริงๆเหรอ
แน่อยู่แล้วสิ ฉันไม่มีทางยอม ให้เธอเลือกทางตายหรอก
ฉันอยากอยู่ต่อไป
เรื่องนั้นฉันรู้ อยู่แล้วล่ะ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลแล้วนะ
ปาฏิหาริย์เหรอ
พวกเราต้องอยู่ต่อไป
ฮิบิกิคุง
อย่าดูถูกพลังของชีพจรมังกร ตอนนี้ร่างกายของฮิบิกินะพังหมดแล้ว รีบมารับตัวไป สภาพเขาปางตายแล้วล่ะ ฉันไม่ฆ่าหรอกนะถึงต้องใช้พลังเวทเยียวยาหรือทุกอย่างของจิปส์ก็ต้องทำให้รอดให้ได้ เพราะเจ้านั่น มันเป็นของของฉัน
การต่อสู้ที่เจ็บปวดนี่พรุ่งนี้ก็จะจบแล้วสินะคะ
ใช่แล้วถ้าเอาชีวิตรอดไปได้ก็ได้เห็นแน่ อนาคตที่จะเริ่มหลังจากนี้เนี่ย
ฉันไม่ฟังคำสั่งของคุณหรอก ฉันจะ ก้าวเดินไปพร้อมกับฮิบิกิคุง
ตามใจแล้วกัน ถ้าหากฉันกับพวกเธอจะต้องมาต่อสู้กันแล้วก็ มันคงเป็นบททดสอบในการวิวัฒนาการของมนุษย์ ถึงตอนนั้นแล้วฉันจะทุ่มพลังฆ่าพวกเธอซะ